สวัสดีครับพบกับผมศักดาค้าที่ดินนะครับ วันนี้จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะครับ อยู่ที่ตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็คือแปลงที่อยู่ด้านหน้าผมนี้นะครับ เนื้อที่3ไร่52ตารางวานะครับ ติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะครับ บรรยากาศรอบๆ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ น่าอยู่ครับเป็นสไตล์แบบบ้านสวนนะครับทำเกษตรวัยเกษียณอย่างเงี้ยเหมาะเลยนะครับเนี่ยครับ ที่ดิน3ไร่ก็คือ จากธงสีเหลืองตรงนี้นะครับ นี่ครับหน้ากว้างติดถนนก็ประมาณ35เมตรนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ด้านข้างติดท้องนาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ที่ดินอยู่ตั้งแต่เสานี้นะครับ ยาวไปจนถึงด้านหลังนะครับ ที่เป็นป้ายสีขาวๆนะครับ ด้านหลัง ลึกเข้าไปก็140เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เพิ่งให้แมคโครมาเคลียร์ริ่ง ต้นกกต้นอะไรออกไปนะครับก็จะเป็นแนว ร่องๆแบบนี้นะครับ ที่ดินเป็นที่นาเดิมนะครับ เป็นที่นาแบบนี้เลยนะครับ ความลึก จากถนนก็ประมาณ80เซนนะครับ เป็นที่นาเดิมนะครับนี่ ตรงนี้ก็เพิ่งเคลียร์หญ้าไปนะครับ ด้านหลังก็ติดท้องนาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นที่ที่ มีบ่อสำหรับใช้ ทำการเกษตรนะครับ อยู่ด้านตรง ด้านในนะครับ ประมาณสัก1งานได้นะครับเนี่ยครับ ที่ดินหน้ากว้าง35เมตรก็จะมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ถึงเสาอีกเสาหนึ่งตรงนี้ นี่ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะติดเป็นสวนนะครับ เป็นสวนกล้วยสวนมะพร้าวนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับ ก็จะมีบ้านคนนะครับ บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับลมเย็นๆนะครับ สำหรับชาวบ้านนะครับแถวนี้ก็จะ ทำนานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทำนาทำสวนนะครับตรงนี้ครับบรรยากาศลมๆเย็นๆแบบนี้นะครับ ใครหาที่ดินปลูกบ้านทำบ้านสวนเนี่ยเหมาะเลยนะครับ เนี่ยเป็นท้องนา รอบเลยนะครับ ตรงนี้อยู่ห่างจากถนนทางหลวงชนบทเส้น 2004 เนี่ย ประมาณ1กิโลครึ่งนะครับ ก็คือลงจากทางหลวงมาโลครึ่งนะครับ แล้วก็วิ่งมาเป็นถนนคอนกรีตทั้งเส้นเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านมีบ้านคนนะครับ ไม่เปี่ยวตรงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ประมาณสัก10กิโลได้นะครับ ประมาณ12โลนะครับ เดี๋ยว แล้วก็ห่างจาก สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย ประมาณ30กิโลเองนะครับใกล้มากนะครับแปลงนี้ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิมากๆเลยนะครับ ห่างจากทางขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ประมาณ10กิโลนะครับ เหมาะครับสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพนะครับ หรือว่าเบื่อเมืองนะครับ อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่จังหวัดที่ใกล้กรุงเทพนะครับแล้วก็ ใกล้เขาใหญ่นะครับจาก ด่านทางขึ้นเขาใหญ่ฝั่งปราจีนบุรีก็ประมาณ60กิโลนะครับ เหมาะสมมากครับตรงนี้ที่ดินตรงนี้ก็จะถมแล้วนะครับ เอาดินนะครับ ตรงนี้ถมแล้วนะครับ แล้วก็ดินจากที่ขุดบ่อที่ใช้เราจะเอาน้ำมาใช้ทำการเกษตรนี่แหละ นะครับ เอามาทำเป็นโคกปลูกบ้านนะครับได้ด้านหน้าติดถนนนะครับตรงนี้ก็เลยครับ มีบ่อสำหรับใช้ทำการเกษตรนะครับพื้นที่3ไร่เนี่ยก็ เพียงพอแน่นอนนะครับน้ำใสครับตรงนี้ครับเนี่ยผมจะให้ดูน้ำนะน้ำเป็นสีเขียวสีฟ้าเลยเนี่ย นะครับ น้ำใสมากนะครับ บรรยากาศดีครับตรงนี้มลพิษไม่มีนะครับเป็นพื้นที่สีเขียว นะครับปลูกบ้านสวนทำการเกษตรเนี่ยเหมาะเลยนะครับ น้ำใส นี่ครับใสมากนะครับ ขุดบ่อไว้ก็ลึกประมาณสัก2 เมตรครึ่งได้นะครับประมาณนี้ครับ แล้วเราก็เอาดินเนี่ย เอามาเกลี่ยๆไว้ด้านหน้าสำหรับปลูกบ้านทำการเกษตรปลูกต้นไม้ได้นะครับตรงนี้ครับเนี่ยครับ ก็มีพื้นที่ตรงนี้ประมาณ2งานกว่าเกือบ3งานนะครับที่เป็นที่ดิน สามารถปลูกบ้านได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ นู่นนะครับถึงป้ายสีขาวนะครับผมคงไม่ได้เดินไปนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะรกนิดนึงนะครับ ก็ด้านหลังติดท้องนาเหมือนกันนะครับ ด้านข้างติด ฝั่งนี้จะติดท้องนาเหมือนกันแล้วก็อีกฝั่งจะติดสวนนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นบ้านคนมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยเป็นชาวบ้านนะครับเป็นวิถี ของชาวบ้านที่ทำไร่ทำนานะครับเนี่ยครับ ทำการเกษตรเนี่ยครับ ไม่เปลี่ยวครับมีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางนะครับตลอดที่วิ่งมาจากทางหลวงชนบทนะครับ แปลงนี้ผมเสนอขายนะครับเป็นที่ดินที่ทั้งหมดนะครับยกแปลงเนี่ย1ไร่นะครับ2งาน26ตารางวานะครับมี2แปลงติดกันนะครับโฉนดก็จะมี2แปลงนะครับเนื้อที่เท่ากัน1ไร่2งาน26ตารางวานะครับ แต่ว่านี้ผมขายยกแปลงเลยนะครับขาย ยกแปลงรวมค่าโอนเรียบร้อยนะครับ ที่ราคา 3,500,000 บาทนะครับ ก็คุณจะได้บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับมาถึงก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับมาปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกกล้วยปลูกมะม่วงปลูกมะพร้าวอย่างเงี้ยเหมาะเลยนะครับที่เนี่ยจังหวัดฉะเชิงเทราตรงนี้พื้นที่เป็นอำเภอเมืองนะครับอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อโสธรประมาณ10กว่ากิโลนะครับ เดินทางเข้าตัวเมืองโรงพยาบาลก็10กว่ากิโลนะครับ ตรงนี้ อยู่ใกล้ตลาดนัดนะครับ ก็ตรงนี้เป็นชุมชนนะครับน่าอยู่ครับตรงนี้ครับ เนี่ยครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาแบบนี้นะครับ มาปลูกต้นไม้ลงต้นไม้ให้สวยอย่างเดียวนะครับนะครับ ธงสีเหลืองนะครับ จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะครับเนี่ยครับ35เมตรนะครับ แล้วลึก มาด้านนี้ก็ ลึกเข้าไป140เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนส.4ชื่อของผมเองนะครับศักดานะครับ ก็สามารถ มาดูที่ดินได้ตลอดนะครับ แล้วก็ใครอยากโอนก็นัดโอนได้นะครับ ส่วนราคานะครับต่อรองได้นะครับ เปิดไว้3,500,000 บาทนะครับ ก็เป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ มาดูแล้วชอบใจก็โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ บ้านสวนนะครับ อยากทำบ้านสวนและเกษียณนะครับ แปลงนี้ผมแนะนำว่าเหมาะสมสำหรับคนที่อยากได้ ในจำนวนเนื้อที่ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ3ไร่นี่ก็ สามารถปลูกบ้านแล้วก็ทำสวนทำเกษตร ได้ โดยที่ไม่เหนื่อยมาก แล้วก็แปลงนี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ30 กิโล จากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ กรุงเทพ เข้าไปด้านในที่เป็นพวก อะไรนะ ทางด้านในของกรุงเทพก็ประมาณ50กว่ากิโลนะครับ ที่เป็นอนุสาวรีย์อะไรเงี้ยครับ60 โลอย่างเงี้ยครับวิ่งแป๊บเดียวนะครับถึงนะครับ ไปเขาใหญ่ไปปากทางขึ้นเขาใหญ่ก็60 กิโล เพราะฉะนั้นแปลงนี้นี่เหมาะสำหรับการใช้ชีวิตทั้งในเมืองและนอกเมืองนะครับ จะไปบางแสนก็ประมาณ30กว่ากิโลก็ถึงบางแสนแล้วนะครับนี่ครับเหมาะครับไปทุกที่ เหมาะที่จะทำ ทุกอย่างนะครับ ซื้อเก็บ เป็น มรดกให้ลูกหลานก็สามารถทำได้นะครับ ด้วยเนื้อที่ที่ติดถนนคอนกรีตด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ มันเหมาะสมครับ แล้วก็ผมว่าบรรยากาศมันดีมากครับหอมกลิ่นข้าวแล้วก็ตรงนี้ไม่มีมลพิษนะครับ ไม่มีเสียงดัง นะครับ ก็มีเสียง วิทน้ำอะไรเงี้ยปกตินานๆทีแค่นั้นเองนะครับ บรรยากาศดีครับเนี่ยครับ เพื่อนบ้าน เข้าไปใน ซอยตรงนี้ก็จะวิ่งเข้าไปอีกประมาณสัก10 กว่าหลังคาเรือนนะครับไม่พลุกพล่านนะครับ แล้วก็ไม่เปลี่ยว น่าอยู่ครับ ตรงนี้ปลอดภัยไม่มีโจรไม่มีขโมยแน่นอนครับ เพราะว่าแปลงนี้ทำไมถึงรู้ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านผมนะครับ บ้านผมก็อยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณสัก 5-6 โลเองนะครับเนี่ยครับ ที่ดินแบบนี้นะครับเนี่ยครับ โอเคนะครับ ใครสนใจนะครับ แปลงนี้สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 0830954065 นะครับ ศักดาค้าที่ดินนะครับ แปลงนี้เจ้าของเองนะครับ เป็นชื่อผมเองนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ อยากขายนะครับ แปลงนี้ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นโปรเจกต์บ้านสวน นะครับ ตรงนี้ก็ มาจัดเป็นร่องสวนซะหน่อยเนี่ยเหมาะเลยนะครับ ด้านข้างติดท้องนานะครับ หรือจะ ทำอะไรได้เยอะนะครับ ร่องสวนตรงนี้ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ สวัสดีครับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย